สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูขออนุญาตนะคะ แบ่งปันนะหนังสือเล่มนี้นะบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยโอ้โหนะดีสุดๆเลยนะคิดได้ก็เนรมิตได้วันนี้ใครเจอนะหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าคุณโชคดีมากวันนี้ขออนุญาตมาเป็นเสียงนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ
ก็เนรมิตได้วันนี้ใครเจอ
วันนี้ครูนะคะขออนุญาตนะแนะนำ
นะหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าคุณโชคดีมากวันนี้ขออนุญาตมาเป็นเสียงนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ
หนังสือเล่มนี้นะบอกเลยว่า วันนี้อยากจะแบ่งปันทุกคนนะคะหนังสือเล่มนี้โคตรดีค่ะทุกคนนะคะ
วันนี้ครูนะคะขออนุญาตนะแนะนำ
ดีมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอหนังสือเล่มนี้
หนังสือเล่มนี้นะบอกเลยว่าวันนี้อยากจะแบ่ง
ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้ออกไปก่อนวันนี้บทเรียนเจ๋งๆคือนะคะ
แบ่งปันทุกคนนะคะหนังสือเล่มนี้ นี้ นี้
ในเรื่องของสามวิธีสร้างสุขนะจากหนังสือนะคิดได้ก็เนรมิตได้ของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้ออกไปก่อนนะวันนี้
นะคะดีมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอ
ภูมิใจนำเสนอนะเล่มนี้มากๆเพราะว่ามันจะช่วยสร้างให้เรานั้นนะ
ใครเจอหนังสือเล่มนี้ในระมิตได้ของอาจารย์บัณฑิตอึ้ง
เขาเรียกว่ามีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เข้ามาเจอ
ได้ของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์อะไรนี้ออกไปก่อนนะวันนี้
ไลฟ์นี้คุณนะคะโชคดีนะคะครูขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะเพราะว่า
ภูมิใจนำเสนอนะเล่มนี้มากเพราะว่า มันจะช่วย
วันนี้จะเป็นพรีเมียมไลฟ์นะขออนุญาตมาเป็นเสียงนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้มีอยู่สามวิธีการด้วยการที่จะสร้างสุขนะวันนี้ใครอยากจะสร้างสุขนะอยากมีความสุข
ช่วยสร้างให้เรานั้นนะเขาเรียกว่ามี
คุณ ต้อง รู้สิ่งนี้นะคะจะต้องรู้สิ่งนี้ค่ะแล้วทุกคนจะโคตรมีความสุขวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ขออนุญาต แชร์ หนังสือเล่มนี้นะครูโคตรรักเลยหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะที่วันนี้ใครนะสามารถนะไปติดตามอาจารย์บัณฑิตนะทักทายอาจารย์หรือว่าไปที่เพจอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีได้นะคะหนังสือเล่มนี้โคตรดีครูอยากจะแบ่งปันนะมีอยู่หนึ่งบทเรียนนะคะวันนี้เป็นสามวิธีนะสร้างสุข ได้จากหนังสือเล่มนี้เนี่ยครูโคตรปลดล็อกนะหนังสือเล่มนี้มีหมดนะสี่สิบวิธีด้วยกันในการนะคิดแบบใช้แบบเขาเรียกว่าโอ้ชีวิตเนี้ยเสกสร้างเนรมิตชีวิตโคตรดีค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครูตื่นรู้อะไรบางอย่างและมีหนังเอ่อเขาเรียกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีบทเรียนเจ๋งๆเดี๋ยวครูจะแนะนำทุกคนนะคะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเจอหนังสือดีๆครูอยากจะให้นะทุกคนนั้นได้นะเขาเรียกว่าได้ อ่าอ่านหนังสือดีๆนะจะเสพหนังสือดีๆเพื่อที่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เรานะเจอสิ่งดีๆหนังสือดีๆแล้วนะคะเมื่อไรที่เราเขาเรียกว่าเลิกดูนะสื่อลบๆอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเอามาเขาเรียกว่าหนังสือเล่มนี้นะสามารถเอาไปทำได้จริงนะและสิ่งที่อาจารย์มาแบ่งปันนั้นอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งนะที่สามารถทำได้จริงแล้วและครูเองนะโคตรชอบนะรักมากหนังสือเล่มนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอหนังสือเล่มนี้นะคะบน บน Facebook นะตอนนี้ที่ครูนะคะได้แบ่งปันวันนี้ขออนุญาตมาเป็นเสียงนะคะทุกคนจะให้ทุกคนนั้นได้ดูในเรื่องของบทเรียนว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวจะแนะนำนะคะตั้งแต่สารบัญไปเลยนะคะใครนะคะชอบหนังสือเล่มนี้ไปก็สามารถนะคะไปเขาเรียกว่า ไปขอดูนะได้ที่เพจเนาะอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนั่นเองนะคะครูแนะนำหนังสือเล่มนี้ครูอ่านจบแล้วและได้นำวิธีการต่างๆนะที่อาจารย์สอนเอาไปลงมือทำอยากจะบอกทุกคนว่าหนังสือเล่มนี้โคตรดีวันนี้ใครมีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะทุกคนสามารถนะเสกสร้างเนรมิตได้จริงๆมันโคตรสุดเจ๋งเพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะคะที่เจอหนังสือเล่มนี้หรือว่าเจอไลฟ์ไลฟ์นี้บอกเลยว่าคุณโคตรโชคดีค่ะครูจะมาแบ่งปันนะคะสามวิธีสร้างสุขแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะคุณจะได้ประโยชน์จากไลฟ์นี้มากมายนะอาจจะตื่นรู้หรือปลดล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตคุณก็ได้นะคะเพราะว่าครูก็เป็นคนหนึ่งนะที่ เมื่อก่อนเนี่ยแน่นอนละคือชีวิตเนี่ย ชีวิตมันก็คือชีวิตเนาะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะ <laughs> เอาหนังสืออาจารย์มาแบ่งปันนะ หลายๆคนนะถ้าวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของหนังสือก็ไปติดตามอาจารย์ที่นะเพจอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีได้นะคะ โอเควันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะวันนี้คิดได้เนรมิตได้นะคะมากันค่ะวันนี้นะภาพอาจารย์นี้หล่อมากนะคะทุกคนโอเคนะคะเดี๋ยวครูนะคะจะเริ่มนะเริ่มแนะนำนะเป็นเรื่องของวันนี้ใครที่เข้ามาเจอนะอยากจะบอกว่าโหหนังสือเนี่ยเป็นเป็นโหนแบบเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์สีนะคะทุกคนโอ้โหน่าอ่านมากๆวันนี้มาดูกันค่ะวันนี้นะโอ้โหนะมีทั้งหมดสี่สิบบทเรียนนะด้วยกันซึ่งนะเห็นไหมคะนี่วิธีกำหนดชีวิตเองนะหลักคิดการสร้างพลังดักเทพในตัวคุณโอ้โหโคตรดีมากอันนี้นะนี่คือสิบสี่บทแรกไปบทถัดไปนะตั้งแต่บทที่เห็นไหมคะนี่นะสิบห้าเมื่อคุณตัดสินใจนะคะจนถึงบทที่ยี่สิบเจ็ดเทคนิคให้พลังตัวเองคุณเห็นไหมคะว่าหนังสือเล่มนี้มันสามารถสร้างชีวิตเราได้จริงๆนะตราบใดที่ถ้าวันนี้คุณคิดจะเปลี่ยนชีวิตเห็นไหมคะตั้งแต่บทที่ยี่สิบแปดจนถึงนะบทที่สี่สิบนะข้อแม้ของการทำซ้ำโอ้โหโคตรเจ๋งนะอยากจะบอกทุกคนว่าโคตรดีแต่วันนี้นะครูจะแบ่งปันนะก็ น่าอ่านทั้งนั้นเลยนะคะสีสันสวยสดใสมากเลยไม่ว่าการเรื่องของการตั้งเป้าชีวิตหรืออะไรต่างๆนานานะคะบอกเลยว่าโหนี่เปิดให้ดูนะผ่านๆนะคุณเห็นไหมคะว่าอยากอ่านไหมโคตรสุดเจ๋งหนังสือเล่มนี้นะคะเห็นไหมคะความสำเร็จหรือต่างๆเนี่ยอาจารย์นะก็หยิบยกขึ้นมาโคตรแบบสุดยอดนะบอกต้องบอกแบบนี้นะสุดยอดมากเพราะฉะนั้นวันนี้นะทุกบทเรียนของอาจารย์นั้นโคตรทรงพลังและมีคุณค่ามากนะคะเดี๋ยวครู จะเปิดนะอ่ะบทนี้นะคะนี่มาค่ะวันนี้นะสามวิธีสร้างสุขนะคือการที่เรานะจงยืนคุมที่ประตูจิตของคุณเองนั่นเองนะคะเห็นไหมคะนี่นะคะนี่คือบทเรียนวันนี้นะคะสามวิธีสร้างสุขนะคะใครวันนี้มาค่ะนะคะเอาวิธีการไปเลยนะคะวิธีการแรกนะคะในเรื่องของการสร้างสุขนั่นก็คือ หนึ่งนะคะบอกเลยอาจารย์บอกอันเนี้ยอันเนี้ยเรื่องจริงเลยนั่นคือการที่เราเลิกนะเขาเรียกว่าเลิกเอาอดีตนะเก็บมาคิดสิ่งที่เคยผิดพลาดนะหรือสำนึกผิดเนี่ยให้เลิกนะบอกเลยว่าให้เลิกตามติดมาทำลายจนมาถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าอันแรกก็คืออย่าเอาอดีตนะคะมา อ่าเขาเรียกว่าปะปนกับปัจจุบันเพราะฉะนั้นวันนี้ชีวิตของเรามีแต่ปัจจุบันขณะเท่านั้นนะคะนี่คือข้อแรกวิธีการสร้างความสุขนะอันแรกคืออย่าเอาเก็บอย่าเก็บเอาอดีตมานะให้ตามติดมาจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นจงปล่อยอดีตไปค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือเคล็ดลับข้อแรกนะคะและวิธีการข้อที่สองนะเป็นเรื่องของการสร้างนะเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองให้เจ๋งๆนะ make the most of yourself นะคะให้สร้างสรรค์ทำให้ดีที่สุดในทุกวันเพราะสุดท้ายมันก็คือชีวิตเรานั่นเองนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้หน้าตาชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการที่เราเรานั่นเองนะคะพัฒนาตัวเองให้เจ๋งๆเนาะสร้างสรรค์ชีวิตแล้วก็ทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันนั่นเองเพราะไม่รู้หรอกค่ะว่าวันพรุ่งนี้คุณจะมีลมหายใจกันอยู่หรือเปล่านะคะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะชีวิตของคนเราเราไม่สามารถนะรู้ชะตาชีวิตได้ เราเกิดมาเรารู้แต่วันที่เราจะจากโลกนี้ไปเราไม่มีใครรู้ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทำให้ดีที่สุดค่ะพัฒนาตัวเองเจ๋งๆนะคะโอเคไหมคะส่วนอันที่สามนะเป็นเรื่องที่เมื่อเรานะมีนะสามเมื่อมีต้องเรียนรู้ที่จะให้ฝึกจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อให้นะเขามีมากล้นแค่ไหนเพื่อตัวเราไม่สามารถเอาไปด้วยเมื่อจากไปนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เราฝึกจิตฝึกใจเอื้อเฟื้อนะต่อผู้คนด้วยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้ก็เอามาแบ่งปันนะผู้คนเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาเราจากไปนั้นนะมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นความดีแหละเออที่ติดตัวเราไปเนาะคือไม่มีใครสามารถเอาไปได้อันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะหลงเหลืออยู่มันคือนะเขาเรียกว่า คุณงามความดีนั่นเองที่เราได้ส่งคุณค่าสร้างคุณค่านั้นให้กับโลกใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นร่วมกันนะมาร่วมกันค่ะทุกคนนะเป็นแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ชีวิตมีคุณค่ากว่าไหนๆแล้วความสุขจะตาตึงตลอดไปจากแม้จากไปในหัวใจก็ยังจดจำอันนี้จริงมากนะคะอันนี้ชอบมากๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือสามวิธีการที่สร้างความสุขได้นะคือหนึ่ง จงอยู่กับปัจจุบันขณะเท่านั้น สอง คือพัฒนาตัวเองนะให้เจ๋งๆนะในเวอร์ชันของเราที่เป็น the best version ให้ดีที่สุดนะคะสามเมื่อเรามีความรู้แล้วก็จงแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่นนะคะ ใครก็ตามที่นะเขามาเจอเราเขาโชคดีเพราะเขาจะได้มีมากขึ้นเพิ่มพูนมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคไหมคะทุกคนนะเห็นไหมคะโอ้อาจารย์ล่อหล่อนะคะ จงยืนคุมที่ประตูจิตของคุณเองนั่นเองนะคะ นี่คือนะเป็นส่วนหนึ่งนะของหนังสือนะคะคือคิดได้เนรมิตได้ที่ควายมาแบ่งปันทุกคนของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ อันนี้บอกเลยว่าโอ้โห สุดยอดมากๆนะคะมี สี่สิบ เคล็ดลับเร่งความสำเร็จคุณให้เร็วเท่าความคิดของคุณ อย่าลืมนะคะ ทุกความคิดของเรานั้น มันสามารถนะคะ มันสามารถที่จะ เราอยากได้อะไรสิ่งที่เราต้องการเร็วๆนะคะ เรามีเทคนิคต่างๆเนี่ยในการเทรนนะความคิดตัวเอง ถ้าวันนี้คุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการเร็วขึ้นเร็วขึ้นทุกวันนะคะ หนังสือเล่มนี้บอกเลยว่ามี สี่สิบ เทคนิค วันนี้ใครเจอหนังสือเล่มนี้คุณโคตรโชคดีนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้นะคะ ติดตามอาจารย์บัณฑิตได้หรือต้องการซื้อหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็น limited edition ด้วยนะคะทุกคน โอ้โห โคตรเจ๋ง เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าหนังสือเล่มนี้ที่ควรมาแบ่งปันนะ สามวิธีสร้างความสุขนั้น มันโคตรเจ๋ง ถ้าวันนี้ใครต้องการนะไปติดตามอาจารย์บัณฑิตได้ที่ เพจอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ หนังสือน่าอ่านไหมคะ เห็นไหมคะ จงเป็นเจ้านายตัวเองนะ ของชะตาเรา โอ้คิดได้เนรมิตได้ ดังนั้นวันนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามาเจอหนังสือเล่มนี้ที่ควรมาแบ่งปันวันนี้นะ สามวิธีการที่จะสร้างสุขนั้น มันโคตรจะทำได้จริง ควรหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ การแบ่งปันวันนี้จะทำให้ใครหลายๆคนนะคะ เขาเรียกว่า ได้ วิธีการหรือได้เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการที่จะเสกสร้างเนรมิตชีวิตของคุณทุกคนนะคะควยก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ และวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะควยก็เขาเรียกว่าไม่บางทีเนาะคอมเมนต์มันไม่ขึ้นอะไรแบบนี้นะ ไม่ได้ทักทายใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ และสวัสดีทุกท่านที่ครับเข้ามาชมย้อนหลังด้วยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไลฟ์นี้จะทำให้ใครหลายๆคนนะคะ ก็ นำเอาเคล็ดลับที่คุณมาแบ่งปันนั้นเอาออกไปใช้นะคะ และหนังสือเล่มนี้ ถ้าสนใจนะก็ไปติดตามอาจารย์บัณฑิตได้ที่เพจอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ บอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้โคตรสุดเจ๋ง วันนี้ควายขอบคุณทุกคนนะคะ และคราวหน้าจะมีหนังสือนะเล่มไหนที่จะมาแบ่งปันทุกคนอีกนะคะ ก็ อยากจะบอกทุกคนว่า เรามาเจอกันในคราวหน้านะคะ จะเป็นหนังสือเล่มไหนนั้นก็ติดตามกันนะคะ วันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของอสังหา ก็ไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ ก็มีทรัพย์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าเป็นบ้านโรงแรมที่ดินนะคอนโด หรือเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นสนามกอล์ฟอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้มีเยอะมาก แล้วก็ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการขายฝากทรัพย์นะ ก็ เน้นทรัพย์ที่เป็นสวยๆเนาะที่ดินในกรุงเทพปริมณฑลนะคะหรือว่าเป็นในโซนของพัทยาหรือว่าจะเป็นในโซนของภาคอีสานนะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะก็สามารถส่งทรัพย์เข้ามาประเมินได้นะคะแล้วเดี๋ยวครูจะไลฟ์แบ่งปันในเรื่องของการขายฝากทรัพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะมีลูกค้าหลายคนนะเอาก็อาจจะไม่ทราบนะคะในเรื่องของวิธีการต่างๆนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคราวหน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ